สวัสดีครับ ผมมาทำอะไร มาเฮ็ดหยังเนาะครับนี่
โอ้ มาเก็บบักนาวเหมาครับ
มาเก็บบักนาวเหมาครับพี่น้อง เบิ่งนะครับเด้อ ผู้บ่าวจากชุมแพ อำเภอ
ครับ
ชุมแพครับ บ่าวชุมแพ ขอนแก่นเขาส่งเข้าประกวด บ่าวขอนแก่นส่งเข้าประกวด อยู่นี่บ่แม่นว่าแต่ธรรมดาเลยครับ นครพนมครับ นี่ครับ นครพนมครับ นครพนม นี่ เป็น ผบ.ทบ. คนใหม่ครับ พาแรงงานไทย TIC มาเฮ็ดงานครับ แบ่บาลาใบครับ บาลาใบนครพนม นี่ครับ อันนี้ก็บ่าวนครครับ
จะเป็นมาแบ่ แบ่มันเมื่อย หลายหน้าที่โพดครับ
แบ่หลายหน้าที่มันว่า อันนี้ก็นครครับ อันผู้เว้าสัมภาษณ์อยู่นี่ เบิ่งนะครับ ไปเบิ่งหน้าครับ ผู้เว้าอยู่นี่ครับ ไอ้ผู้เว้าอยู่นี่มาจากสกลครับ เขาเรียกว่า เสี่ยฟุก เสี่ยฟุกเจริญศิลป์ เจ้าของปั๊มน้ำมันนะครับเด้อ สวัสดีครับ รายงานตัวจาก FC ครับผม นี่ครับ บ่าวไอ้อุดร บ่าวอุดรครับผม ทีมงานบ่าวอุดรจากไอ้อำเภอบ้านดุงครับ
ครับผม
อันนั้นก็นครอีกแล้วครับ นี่แต่นครล้วนๆครับ ส่งเข้าประกวด อันนี้ก็นครครับ บ่แม่นนครศรีธรรมราชเด้ครับ นครพนมครับ อันนั้นก็บ่าวหนองคายครับผม อำเภอท่าสิไค อำเภอตะไค หนองคายครับ อันนี้เพิ่นว่ายังโสดอยู่บ่ล่ะพี่ ยังโสดปะ
โอ้ โสดเบิดปีครับ
โสดเบิดปีเพิ่นว่า ผู้ใดว่ามีลูกมีเมียทางเมืองไทยเด้อ ติดต่อมาได้ครับผม บ่าวหนองคายเพิ่นว่าเพิ่นโสด เบิ่งกับเบิ่งตัว อันเจ้าของกล้องนั่นมาจากโคราชครับผม โคราช คนโคราชนะครับ คนอำเภอหยังก็ อำเภอหยังก็พี่
เสิงสาง
อำเภอห้วยแถลงครับผม อำเภอห้วยแถลงครับ เจ้าของเฟซบุ๊ก นี่ครับ มาทั้งหมดเก้าคนครับ บ่าวอุดรครับ บ่แม่นอุดร คนละอุดรนะครับ บ่แม่นอุดรต้มไข่พญานาคเด้ อันนี้ฉายาเขายุทธร้อยศพครับผม นี่ครับ บ่าวอุดรยุทธร้อยศพ เมื่อไก่น้อยนะครับ ตายเป็นเบียร์ครับ <laughs> ฆ่าตายหมด ไก่น้อยครับ ตายเลยเบิดครับนี่ครับ เอาครับ เต็มเลยครับพี่น้องเอ้ย จะได้กลับบ้านกลับซ่องแล้ว
โอ้ย หาเมื่อย
ดีใจหลายเด้พี่น้องเอ้ย แล้วล่ะครับ บอกสุดท้ายนี่แหละครับ งานเหมา ขอบคุณ FC ที่ติดตามนะครับ
อย่ามาติดตามมันนะพี่น้อง
ขอบคุณครับผม